สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมนะครับเม่นเมืองเลยนะครับวันนี้จะพามารีวิวร้านบิงซูนะครับอยู่ที่บ้านโศกใหม่อ่า ตำบลเขาแก้วเชียงคานนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ้าน ธรรมดาธรรมดาบ้านเรานะครับอ่าบ้านบ้านเก่าเขาทำรีโนเวท เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในร้านนะครับ อ้าวใครเนี่ยสวัสดีค่ะ อ่า
คุณพ่อคะดูดูตรงนี้สิ โอ้ กับเพชร มีพลอย เยอะเลยอะค่ะ
อืมโหมันดูตรงนี้กัน ตรงนี้จะเป็นแผ่นไม้นะครับข้างล่างก็จะเป็นน้ำนะครับใส่น้ำไว้ ให้เราเดินเข้ามาเหมือนก้าวเข้ามาให้มันรู้สึกว่าเป็นคนละคนละโลกกับด้านนอกเนาะ ให้ความรู้สึกชุ่มชื่นนะฮะ โอเคพื้นนี้ให้สีเป็นสีชมพูนะครับ อ่าตรงนี้จะทำอ่าเป็นปูนนะครับให้มันเหมือนต้นไม้นะฮะ ให้ความรู้สึกเหมือนต้นไม้ อ่า มีหน้าต่างรับลมนะครับ จะมีโต๊ะกระจก โมเดิร์นนะครับ สีสวยน่านั่งนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น เป็นร้านตัดผม ในตัว นะฮะ น่าจะตัดผมตรงนี้เนาะ เจ้าของร้านเป็นช่างตัดผมนะครับ เอ้าอันนี้ใครสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวยงามมาก อ่ามาดูตรงนี้นะฮะอ่ะตรงนี้ก่อน สปาสำหรับเด็กๆนะ ชื่อร้าน ตัสโซ คู
เป็นแปลเป็นภาษาไทยด้วย
โซ
แปลภาษาไทยว่า
อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์นะครับ ด้านในก็จะเป็น ห้องทำครัวนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์นะครับ เป็นบาร์เล็กๆนะครับ ครับ
นี่เชีย
นี่บรรยากาศ ดีมากเลยนะฮะ
ตัดผม รู้ว่าเคยตัดนะเนี่ย
นี่ใช้ไม้ ท่อนไม้นะขอนไม้นะเป็นเก้าอี้ ข้างล่างก็จะมีล้อเลื่อนนะฮะเลื่อนได้ อืมเลื่อนได้เลื่อนได้ ปึ๊บ อ่ะ โอ้ยชื่ออะไรบ้างเนี่ย <laughs> ชาลีสี่ตัวเลยเหรอ โอ้ยตัวนี้
อันนี้ชาลีอันนี้
ตัวนี้สงสัยมันจะสงสัยมันจะง่วงนอนนะเนี่ย
อันว่าก่อนนะ วันนี้ก็
น้องเชิญมาเล่นลูก
คุณว่าตอนนี้มันหลับ เอ้ยนั่งด้วยสิ
แก้วหนึ่ง แล้วอย่าลืมกินด้วยนะ
กินเลยนะ อ้าวไม่ใช่ทุเรียนนะ โอ้แต่ใส่บ้านเยอะเกิน
เยอะเกิน
โอ้ย
ค่อยๆวางค่อยๆวาง
พี่กีตาร์ที่ใส่อย่างเดียวเลยนะ ไม่ใช่
<laughs> เอาได้
เอา ก็มันโดน เอาหม้อใส่
อร่อยไหมครับพี่แต่
พี่จ๋าเราง่วงแล้วอ่ะ
มันได้มากินทุเรียนแล้ว
ไม่อยากไม่อยากจะกินน้ำซั่ว
นะคุณแม่ก็ไม่ต้องกินของ